ของคุณศิริโชคโสภาอดีตสสประชาธิปัตย์โดนเผา
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่ามันเขาคิดว่ามันเผาระเบิดตัวเองอะเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไม่ได้เสียบชาร์จก็ตกอกตกใจ
เออเออ บริษัทที่เขาผลิตต้นมอออกออกมาแถลงการเลยอ่ะ
โอ้โห แถลงการเพราะหลักฐานมันไปพบว่ามันมียางรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักห้าเส้นโดนเผาไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ยางรถยนต์ของรถคันนี้ไง
ใช
ป่รากฏถ้ารูปทรงแบบนี้คือการวางเพลิง
ค่ะ
ทุกคนก็มองในประเด็นนั้นความคืบหน้านะครับหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะเนื่องจากมีการนำยางรถยนต์หลายเส้นและ จากหลังคา ผูกเผาพร้อมกับรถยนต์คันนี้ คุณศิริโชค อาจจะเป็นเพราะว่าไปพูดประชดนักการเมืองคนหนึ่ง นะฮะแล้วทำให้ทีมงานนักการเมืองไม่พอใจ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้สองสามวันก็ไปพูดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณศิริโชคบอกแบบนี้นะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยวางเพลิงรถฮาวาวของแกได้แล้ว
ค่ะ
บริเวณ ตำบลฉางอำเภอนาทวีอยู่ระหว่างการขยายผลว่าทำโดยตัวเองโดยลำพัง
ค่ะ อ่า
หรือมีผู้จ้างวาน
ค่ะ
ก็บอกขอบคุณทุกกำลังใจจากประชาชนนะครับชื่นชมตำรวจที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วไม่หวั่นเกรงต่ออิทธิพล คุณศิริโชคบอกยืนยันตรงนี้ก็ไม่กลัวอิทธิพลมืดเหมือนกันไม่หวั่นต่อการข่มขู่แรงกดดันที่ต้องการให้เขาถอยคือมันเหมือนกับเป็นประเด็นเรื่องทางการเมืองครับไม่พอใจไม่อยากให้ลงสสหรืออะไรลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
คุณศิริโชคบอกจะยืนหยัดเคียงข้างร่วมผลักดันกระบวนการยุติธรรมตามหาความจริงให้ถึงที่สุดไม่ว่าใครอยู่เบื้องหลังมีอำนาจแค่ไหนนะฮะความยุติธรรมต้องไม่แพ้นี่นะครับ ทีมข่าวช่องแปดได้ภาพตอนที่ตำรวจกำลังสอบปากคำผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นผู้ชายครับตามภาพเมื่อสักครู่นี้ นะฮะเขาอ้างว่าเขาเผารถด้วยตัวเอง
ค่ะ
ลองไปฟังดูฮะ
ใช่ อ๋อ เอาไฟแช็กของที่เราถือไป อ่าแล้วเมื่อคืนใส่ชุดอะไร ก็ใส่ชุดผม ใส่ชุดนี้เลย อ๋อเสื้อตัวนี้เลย กางเกงอ่ะ ก็ตัวนี้ เสื้อตัวนี้อ๋อรองเท้าอันนี้ อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ รถรถมอเตอร์ไซค์ไปเอายัง เรียบร้อยทุกอย่าง
โอ้ได้ชัดเจนเลย ไม่เครียดเลย ชัดเจนครับ
โอเค รับสารภาพเนาะ
พยายามจะฟังเนี่ย
อื
รู้เรื่อง ผมก็ยังจับใจความไม่ค่อยได้
ม แต่ว่าเหมือนเขาก็บอกว่าเขาเผาคนเดียวอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าวกไปวนมานิดนึง
อืมอืม ฮะ
ค่ะ
คือตำรวจเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อ วิธีการพูดการสารภาพเนี่ยวนไปวนมาเหมือนกับคนสติไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ พี่โจ ยางห้าเส้นไม่ใช่เบาๆ
อืม
มายังไงอะคนเดียวอะ
มันดูการตั้งใจนะ
อ่า
ห้าเส้นนี่ก็หนักนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวไปตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมว่าตัวเขาเนี่ยโดนจ้างมาหรือก่อเหตุแล้วก่อเหตุเองเนี่ยจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับ ความคืบหน้าคุณผู้ชมเรามีหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคลิปนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ได้รับเพิ่มเติมเนื่องจากว่าทางด้านของตำรวจไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดนะคะคือไปดูตั้งแต่จุดใกล้ๆบ้านของคุณศิริโชคเลยปรากฏว่าก็เห็นผู้ชายคนนี้ค่ะในเบียร์เนี่ยเฮ้ยเข้ามาจริงๆนะแล้วมาคนเดียวใช่ไหมคะ
มียางไหม
เนี่ยเข้ามาตอนกลางดึกอะแต่เราไม่เห็นนะว่ามียางหรือเปล่าเพราะว่าแต่ยางมันก็เป็นสีดำมืดๆแบบนี้ใช่ไหมคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยแหละค่ะมาอยู่ภายในกล้องวงจรปิดและจับได้จริงๆ
ยังมองไม่เห็นนะ เออ อืม
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาบอกเขาทำคนเดียวพูดจาเหมือนคนสติไม่ดีตำรวจบอกว่าไม่น่าใช่ละเพราะว่าไปดูประวัติของผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไปแต่เขาเกี่ยวข้องกับแวดวงการเมืองท้องถิ่นเพราะเป็นลูกชายของอดีตประธานสภาอบตในพื้นที่
อืม อืม อ้าว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นลูกชายของนักการเมืองท้องถิ่นแล้วแล้วจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำผิดอะไรแบบนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้ฟันธงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เจ้าตัวบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้วางแผนแค่เผารถแต่อยากจะเผาบ้านด้วยบังเอิญเผาไม่ทันเพราะคนมาเห็นก่อน
อืม
เขาว่าแบบนี้นะคะ
โอ้โหตั้งใจเผาบ้านเลยเหรอ
อืม ถ้าเผาบ้านนี่คือแบบโอ้โหโหดไปนะ
ก็เป็นคำรับสารภาพอะแต่ไม่รู้จริงไม่จริง
จริงไม่จริงยังไงไม่รู้
ตำรวจเขาสอบถามไปยังคุณศิริโชคครับเรื่องวงจรปิดเนี่ยแสดงว่ามันเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้นะเพราะตัวคุณศิริโชคเองเขาบอกเพิ่งจะนำกล้องมาติดชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ อ่า
ตรงทางเข้าออกบริเวณบ้านไม่คิดเลยจะจับภาพในเบียร์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกบ้านได้
อ๋อ ค่ะ
เออแสดงว่ามีมีอะไรบางอย่างใช่ไหม ทีนี้หลังจากนี้นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ย เข้ามาดับไฟตอนที่ไฟไหม้ตัวคุณศิริโชคเดินมาดูซากรถแล้วก็เจอในเบียร์พอดีเหมือนกันนะ
เอาเหรอ
เออเขาบอกอย่างนี้ เลยเข้าไปถามว่าเบียร์เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมปรากฏเบียร์พยายามปีนขึ้นไปบนหลังคา
เออ เออ
เขาก็ไม่กล้าล็อกตัวศิริโชคบอกไม่กล้าล็อกตัว
เออมันอันตรายไง
กลัวจะมีอาวุธมาด้วยก็เลยถามว่ามาทำอะไร
ค่ะ
แสดงมันมีมูลมาก่อนหน้านี้แล้วมันดูแปลกๆใช่ไหมื
อ ม
ทำไมถึงกลัวว่ามีอาวุธแสดงไม่ได้เข้ามาดีคิดว่าไม่ได้เข้ามาดีมั้ง
ค่ะ
เออแล้วเข้ามาตรงจังหวะที่รถโดนเผาอะครับ
เออ
เบียร์บอกก็มาดูซากรถเท่านั้นแหละหลังจากนั้นเบียร์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมของตำรวจก็ขยายผลกันต่อ
เออ ค่ะหลายคนเขาบอกว่าเออไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นบ้าจริงๆอ่ะตำรวจเองก็ไม่เชื่อนะคะ